ครับ
ครับเป็นนักมวยนะครับวันนี้มีการนะครับ
ครับ
เดิมพันนะครับที่สูงมากฝ่ายแดงได้แก่ใครครับ
เท่าไหร่ฮะ ฝ่ายแดงได้แก่เด๋อศิษย์ครูบาทุยครับ
อ๋อ
เชิญเลยครับ
และฝ่ายน้ำเงินพบกับเทพบัญชาศิษย์ครูบาหมูยิม
ครับ ครับมาแล้วนี่นะครับเด๋อศิษย์ครูบา
โอ้โห
เสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายด้วย
ทุย ครับพี่เลี้ยงเลยนะฮะนี่พี่โทระเชิญยิ้ม
ครับและนี่คือเทพบัญชานะครับ
นี่ฮะ ศิษย์ครูบาหมู
ศิษย์ครูบาหมูยิม
พี่เลี้ยงคือพี่สมรักคำสิง นะครับคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกไหนบอกไหนแอดไหนบอกมวยเด็ก
เนี่ยมวยเด็กฮะ
มวยเด็กไหนอายุมันเหลือเด็กเหรอ
เนี่ยยิ่งแก่ก็ยิ่งทำตัวเป็นเด็กไง
ครับ
แล้วขอเสียงตบมือให้กับสมรักคำสิงห์ด้วยครับ
ครับพี่เลี้ยงเลยนะฮะ
เป็นพี่เลี้ยง
ส่วนการเดิมพันคู่นี้นะครับ
ครับเดิมพันระหว่างโรงงานขนมเปี๊ยะ
ทางฝ่ายเด๋อนะครับเอาโรงงานนะครับลูกชิ้นหมูเป็นเดิมพัน
ครับ
ฝ่ายทางเทพบัญชาเดิมพันด้วยโรงงานขนมเปี๊ยะ
เรามาลุ้นกัน
ถ้าฝ่ายใดแพ้นะครับจะต้องหยุดกิจการของอีกฝ่ายหนึ่งไป
ครับ เรามาลุ้นกันสิว่า ใครจะชนะใครจะแพ้หรือว่าใครจะตายคาเวที
และคู่มวยคู่นี้นะครับ
ครับ
หลวงตาบอกแล้วถ้าใครแพ้นะครับ หรือว่าโดนน็อกหลวงตาจะเป็นเจ้าภาพสวดให้2 คืน
ครับ หลวงตาบอกไม่สวดเผาเลยเผาเลยนะฮะ
เดี๋ยวกันก่อนจะขึ้นเวที
ครับ
ขอเด็ดๆสองขอเด็ดๆสองตัวได้ไหม
ทำไมครับ
นี่
ไม่ใช่ศาลพระภูมิ ประหลัดขิก
บางทีบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมทางเด๋อถึงเป็นศิษย์ครูบาทุย
ขอไฟ เพราะว่าครูบาทุยกำจัดราคะแต่ว่าเด๋อนี่ยังราคะเต็มตัว
ครับ ส่วนทางเทพบัญชาที่เป็นศิษย์ครูบาหมู
นะฮะ เพราะว่า
เป็นนักมวยต่อต้านยาเสพติด
ครับ
เพราะว่านักมวยก็เลิกกัญชาแล้วส่วนครูบาหมูก็โดนหลวงตาห้ามบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้
เป็นการต่อต้านยาเสพติดครับ
ครับ
ครับนักมวยคู่อื่นแบกน้ำหนักแต่คู่นี้แบกอายุนะครับฝั่งเทพบัญชา74ฝ่ายเด๋อ73ใจเย็นครับอาจารย์เด๋อ ทำไมของขาดได้ไงเนี่ย ของขาดได้ไง
ขอเชิญทีมงานนะครับ เอาลิ้นมาปาด สำลอกหน่อยฮะ
เอามาเช็ดพื้นเช็ดพื้น
ขอเช็ดพื้น
ครับเดี๋ยวมวยคู่นี้จะลื่นล้มเสียชีวิตกลางเวทีนะครับอาจารย์เย็นอาจารย์เด๋อ
เป็น
โอ้โหห้าวเหลือเกิน โอ้โห
รอให้ไหว้ครูแล้วถอดมงคลก่อนครับนักมวยทั้งสองฝ่าย
เป็นอะไรกับฝ่ายน้ำเงินเมื่อกี้ขยันห้าวเหลือเกิน
นี่นะครับ ระหว่างเด๋อศิษย์ครูบาทุยกับเทพบัญชาศิษย์ครูบาหมูยิม
ครับ สังเกตจากเทพโอ้ยพ่นหน้าพ่นน้ำใส่ลูกพี่เลี้ยง พี่เทพ
ต่อไป เป็นการไหว้ครู
ครับ
ระลึกถึงโคตรพ่อโคตรแม่ของนักมวยทั้งสองท่าน
ครูบาอาจารย์
โคตรเหง้าศักราชของเขานั้นได้จากโลกนี้ไปนานแล้ว เขาได้ไหว้ครูระลึกถึงพ่อพ่อคุณแม่ของเขา
ครับ
และนี่ฝ่ายแดงนะครับคือเด๋อศิษย์ครูบาทุยทำการไหว้ครูก่อนส่วนทางเทพบัญชายังเดินเอามือลูดเชือกอยู่นะฮะ
ครับ นี่เขาจะเป็นลมหรือเขาลูดเชือกทำไม
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว
อ๋อนึกถึงว่าโรงงานขนมเปี๊ยะกูจะรอดไหม
ยิงธนูไปก่อนเลยนะฮะ
โอ้โห ดูลีลาจากเด๋อศิษย์ครูบาทุยนะครับ ราคะยังเต็มตัวฮะยังแข็งแรงอยู่
คู่มวยคู่นี้บอกเลยถ้าท่านไม่สวยจริงไม่ได้ดูเขาต่อยกันนะฮะ
ไม่ดวงดีจริง
อ๋อไม่ดีจริงไม่ได้ดูเขาต่อย
ชมการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ
ทั้งหน่วยพยาบาลนะครับยาดมยาลมไม่ต้องนะครับเอาไปกับออกซิเจนอย่างเดียว
ครับ พร้อมที่จะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา เอาละครับดูการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ เทพบัญชานี่ไหว้สวยนะ
เทพบัญชาศิษย์ครูบาหมูยิม
ครับส่วนเด๋อศิษย์ครูบาทุยนี่พร้อมจะลุยได้ตลอดเวลา
เวลาท่านดูมวยคู่นี้แล้วท่านไม่อยากจะดูมวยคู่อื่นเลย
เพราะว่า
เพราะถ้าไปดูคู่อื่นก็ไม่อยากกลับมาดูคู่นี้อีก
ครับโอ้โหมีเยื่อมีเยื่อ มวยคู่นี้เดิมพันสูงสุดนะก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งชามนะครับ
เป็นคู่มวยรุ่นในแอดนะฮะรุ่นในแอด
นี่แอดในมวย
น้ำหนัก 19 ปอนด์
โอ้โห ผู้พันรอนวดแล้วผู้พัน รอนวดแล้ว
ช่วยเอาพวงมาลัยออกจากเทพบัญชาหน่อยมองไกลๆเหมือนใครเอามาลัยไปคล้องประหลัดขิกนะฮะ
ครับ ครับอ๋อมีรางวัลอัดฉีดก่อนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะจากหลวงตาครับ
มีรางวัลอัดฉีดนะครับ
ครับ
หลวงตานะครับทางพระเดชพระคุณหลวงตาสินทรัพย์ครับมอบรางวัลอัดฉีดและพร้อมกับเป็นเจ้าภาพให้1 คืนนะฮะ ให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายคนละ 10,000 บาทครับผม
ครับ
ครับ
เราขอเชิญพิธีกรไปรับรางวัลที่หลวงตาอีกคนละ 5,000 ฮะ
เดี๋ยวนะไอ้ลอกหลวงตาเรียกเอง
อ๋อไม่
เนี่ย
นี่
อ้าว
ไปรับ
ปากดี
หลวงให้หลวงตาเรียก
ตังค์เหรอรับตังค์เหรอ
พี่
สงสัยใช่พี่ศรี
ศรีพูดไปก่อน
พี่ศรีเดี๋ยว
ขอบคุณสปอนเซอร์จากสุริยาหีบศพ นะครับซึ่งได้มอบ ให้กับ มุมน้ำเงิน2โลงนะครับแล้วก็มุมแดงอีก3โลงด้วยกันนะครับขอกราบคุณ
มอบอะไรนะพี่
ฮะ
มอบอะไรนะครับ
โลงศพฮะสุริยาหีบศพครับผม
อ๋อ พร้อมฉีดฟอร์มาลีฟีนด้วย
ครับผม ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงชื่อจริง สมใจสุขใจ
ครับ
คุณพ่ออายุ47ปี
ครับ
คุณแม่
เดี๋ยวลูก73พ่อ47นะ
ส่วนนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพบัญชาชกมวยมาแล้ว5 ครั้ง
เป็นไงบ้าง
ครับ
ครั้งแรกแพ้น็อก
ครั้งที่ 2ครั้งที่ 3ครั้งที่ 4ครั้งที่5
แพ้คะแนน ล้มมวย ชกไม่สมศักดิ์ศรี ไม่ได้ชกกรรมการแม่งจำหน้าได้